สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ครับนี่คำมาแรงมา รถบัสเท่ากับมาเขาเลี้ยงคิวแล้ว พร้อมจะเดินทาง วันนี้เดินทางกำหนดเดินทางทุ่มหนึ่ง
โอ้บอกบอกบอกละบอกละ
ทางนี่ก็เทปูนมาท่านแล้วอยู่พี่น้องเนี่ย เทถนนยังว่าท่านแล้วอยู่ครับ เล่งกันมานึ่งเพิ่งเบิด เอา ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณหนาไว้นี่ไหมไปอยู่ไหนมาเนี่ย
หัวข่อยได้ข่อยลี
ฮะ ฮะ
หัวข่อย
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปอยู่ไหนมาหลายปี
ร่ำรวยตัว
ไปอยู่ไหนมาหลายปี
ไปเท่านี้
ออกจากม่วงแล้วแม่ลำไย
พ่อหลายปีมันเถ่าแห้งกว่าเก่าพอ
ค่ะ
ออกจากม่วง
เอากันแล้วแต่พอลีตัว
เอาเจ้านายเพิ่นสั่งมาวางไหน
เจ้านายยังยังแม่ฮอตมาฮอนนี่
เนี่ย
อีบอนเวลาเก่าฮอนบ่
นั่น
หกโมงตรงเนาะ
นั่นขับมาหอดหาเอาให้กันแล้วเนาะ
อืม
โอ้ย ไม่เห็นกันหลายปีแล้วพี่น้องคนพูดนี่
ครับผู้ใดนี่ ป้าโอ้ ที่เป็นเล่นเซอร์สิ
เอา ไอ้นี่ที่มือสองมือสองตาหนอง ปาดครับพี่น้อง
มาจากจังหวัดเจ้า
ส่วน
พ่อไห่มาเป็นเรื่อง
มาบ่จากรับจากนอน
ปล่อยมา
มามานั่งเบิ่งเขาเทปูนอยู่นี่เจ้า เออย่ำไปนอนน้ำรถไปไงดอก เครื่องขับเครื่องนอนกันเลยดอก ครับพี่น้องนี่รถบัสเท่ากับมาเขามาทุกขั้นแล้วครับ พร้อมจะเดินทางน่าจะบ่เกินทุ่มหนึ่งเนาะครับพี่น้อง น่าจะไม่เกินหนึ่งทุ่ม จะได้ออกเดินทาง ปลายทางชลบุรีนะครับ ปลายทางชลบุรี ตลาด ร้อยปีหนองบอนแดงบ้านบึงนะครับ ต่อมาค่ะ เคหะร่มเกล้าวันที่หนึ่งนะครับ วันที่สองวัดบึงทองหลาง วันที่สาม ปากทางบ้านเก่าพานทองนะครับ ในส่วน อยู่นี่ก็เทปูนไปเฮ็ดไปครับพี่น้องมันจำเป็นต้องเฮ็ดเด้พี่น้องนี่ บ่เฮ็ดบ่ได้ เดี๋ยวสิพาไป เบิ่งกับผู้คุมงาน จักหน่อยก็สิเป็นลานปูนไปหมดพี่น้อง
อยากอยู่โอ้ทองมาใช่ดิฮะทองมันมาใช่บ่ ไอ้ทอไอ้ ไปถอดเอาท่อพ่อนั่นไปมันจึงบ่ดังเงี้ย อ่า บ่ไหว มันคอยเรียนไม่รถอ่ะ
พอดีแล้วครับพี่น้อง
คอยเรียนไหนใกล้
หลังจากนี้สิบ่มีรถมาเหยียบหลังจากกลับไปมา
พี่น้องลองเรียนมาโทรมาหาพ่อว่าลูก
ไปงานมาพอดีรถเหยียบได้นะครับพี่น้องก็สิได้หลายมือพอดี
บ่ไหวเลย ได้บอกทั้งสองทางคุณก็บอกแล้ว ลดความเร็วลงงานนอกบ้านมาแล้ว ไม่ก็ยอมเดือดร้อน
นี่ครับพี่น้อง รถทีมงานบางส่วนคอนวอยไปแล้วนะครับพี่น้องเดินทางแล้วเหลือตั้งแต่รถบัส ส่วนงานที่คอนวอยเพิ่นเดินทางไปแล้ว เอ้า มาส่งหัวหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่เวอร์สวัสดีครับป้าอำนาจนี่ผู้ดูแลผู้กำกับวิศวกร
วิศวกะ
อัน กลับมาจากพุ่นแล้วรถเหยียบได้ป่ะเนี่ย
ได้
ได้ไป
ได้
เดี๋ยวนี้ก็เหยียบได้เลย
จักมือ กับกำหนดการจักมือ
สองวันสองวันไอ้สองวัน
เดี๋ยวนี้ก็เหยียบได้เลยนี่
เดี๋ยวนี้เหยียบได้ไป
มอไซค์
บ่รถใหญ่เฮานี่ล่ะ
โอ้ยหามือก็เหยียบได้แล้วไปรับหามือเหยียบได้ครับสิบล้อไปเลย
มาท่านให้ดอก
เนี่ย
ให้สองวันให้สองวัน
พอดีพอดีจะให้มันแข็งแข็งนะ
อ่าบ่เขาย่างเกียร์หามือ
ที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ
อันนี้สถาปนิก
สถาปนิก
อันนี้วิศวกะ
ก็คือเราต้องดูแลทุกเรื่อง
ต้องดูแล
ดูแลทุกเรื่องก็คือ
ผู้เจ้าหนีไปก็คอยมาโผล่ยังมือขึ้นได้บ่
นี่แหละ นั่นสิแหละก็ เข้าไปกทม
เออ
นุ่มโจเราก็ฝากไว้กับผู้นี้ล่ะมาเบิ่งเป็นหมู่พ่อบ้านอยู่นี่
แต่จะมาเฝ้ามาแย่งอยู่นี่
มาเฝ้ามาแย่งอยู่นี่ล่ะ มาเบิ่งเป็น
ลูกเมียก็บ่ได้นอนนำ
บ่
ถ้ามาเฝ้าโดมสาวน้อย
นี่ล่ะมันเริ่มต้นมานำกันแล้วเด้
มันมานํกันเลยเลยมองที่แล้วตายป้ากัน
มัน เอา
มันที่แล้ว
อีหลี มันได้เริ่มต้นมานำกันแล้ว เพราะว่าเฮามัน มันบ่แม่นแค่ว่าคนรู้จักไหมมันบ่แค่ว่าคนรู้จักเด้
นะ ไปไกลก็นั่น
มันไปไกลกว่านั้นแล้วเฮาอยู่นำกันมา ต้องอาศัยกัน
บ่แม่นว่าผู้สิมารับจ้างรับป้ายแล้วรับจ้างแล้วจบวันจบมือไปบ่แม่น
บ่บ่บ่ บ่บ่เฮาบ่ได้มารับจ้าง เฮาบ่ได้มาแบบนั้นเฮาอยู่แบบอาศัยกันพี่น้อง ลุงป้าน้าอา พระเยซูสงกรานต์ก็ฝากไว้กับผู้นี้เนาะ
เดี๋ยวก็มา
นี่แหละ ตั้งไอ้กี้เนาะพี่น้อง คันคันเห็นผู้นี้ก็พอสงกรานต์เขาหลังไว้เทศที่ขึ้นยากรถผมไปล่ำ ขึ้นยากบางครั้งเลยแม่อย่างเนาะมื้อนี้เนาะ มันผู้ใดเนาะสิเก็บขิ้งมื้อนี้แม่รถ คันไปแล้วไปสังเกตบางหันไปสังเกตบางนี้ นี่เนาะ ผู้เพิ่นพาไป เล่าก็สิอยู่นี่ล่ะเล่าก็แนมลูกหลานอยู่นี่ล่ะพ่อสงกรานต์
ที่น้ำกันนี่ละ
อยู่นำกันนี่ล่ะเล่า
มาแล้วมาได้หกมือแล้ว
เตี้ย
กลับขึ้นมาอยู่พี่แล้ว
เตี้ย โอ้ นี่ครับ
วันนี้ก็สิมาหลอกมาหลอนกันได้ไหม
มาแบบเลย มาแบบเลย
มาตามเข้าเรา
ฮะ บ่มาว่าบ่เห็นว่าบ่ก็ว่าสาธุเนาะ อีหลีนี่คนมาอยู่นี่โดนบ่เห็นเล่าอ่ะ
พยายามบ่ได้พยายามจอบเบิ่งว่าสิอยู่มุมไหนแต่ว่าได้แค่เพียงเข้าฝันกัน
เออ เออ เนาะข้อยก็เคยฝันเห็นเทื่อนึงอยู่
ประมาณนี้ รู้หมดอันนี้รู้
ข้อยเคยฝันเห็นเทื่อนึงอยู่
อะไร รู้ครับ
แต่มาดึกๆกว่ามาเทื่อเดียวเออมาคนเดียวหลายเทื่ออยู่แต่ว่าก็ว่าเบิ่งเนื้อสิเห็นอยู่มุมไหนวะเลี้ยวไปไปเห็นอยู่รูปคือเขาเว้ยเล่าเทีย นี่ครับมันก็ต้องประมาณนี้ล่ะคัดหน้านี่จะแม่น ก็คือมัน ครบสูตรนะครับนี่ มาแล้วพุ่น หัวหน้ามาแล้วอืมเจ้าของเงิน ฮะ ยังบ่ายสามเอ้านัดบ่ายโมงเนาะ นัดไปเที่ยงนี่หัวหน้านัดเที่ยงนี่ ฮะ หัวหน้าโจว่านัดเที่ยงเด้อว่านะ เออนัดเที่ยงกับเที่ยงวะ
ไปสาม ไปสอง
เราเป็นเวลาปกติ
ดาบูไปแล้ว
เดี๋ยวเรากลับมาไหม
ไล่กับมาไม่ดอกเรามาบอกบุญ
เกียงเกียงรถเหยียบเกียงได้เลย รถเหยียบเกียงได้เลย
ฮะ ไป ไปไป ครับพี่น้องเนี่ย
คุยธุระหน่อยนี่
ไปไปย่างย่างไปก่อน
ว่ายังไม่ดับ
นี่ฮะ เออสิมาหาเดี๋ยวไปแป๊บนึงคุยธุระคนน่ะแป๊บนึง นี่ขึ้นไปบ้านนี่ละ เอาไปบอกรถบัสเพิ่นเด้อว่าสิให้เพิ่นไปจักโมง
หนึ่งทุ่มหนึ่ง
ทุ่มนึงมานะ
ทุ่มหนึ่งทุกขั้น
ทุ่มหนึ่งนะแม่เด้อทุ่มหนึ่ง หัวหน้าว่าทุ่มหนึ่ง หนึ่งทุ่มรถออกหนึ่งทุ่มทุกคัน ล้อหมุนหนึ่งทุ่มตรง
เราไปเรื่อยมาบ่เนี่ยไปบ้านอ่ะ
แม่
ไปจังไหนรถเขาที่บอกเขาได้นี่
แม่เพิ่นว่าล้อหมุนหนึ่งทุ่มเด้อ
แน่
หนึ่งทุ่มตรงอ่าโอเคบอกมาแล้วหัวหน้าสั่งมาเดี๋ยวนี้ หนึ่งทุ่มตรงล้อหมุน ครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนคลิปหน้า พบกันใหม่สวัสดีสวัสดีครับ